ตั๊กแตน ชลดา โชว์จับเลขเด็ดลูกปิงปองงานรำลึกพ่อศรเพชร ศรสุพรรณแนวทางเลขเด็ดหวยรัฐบาลไทยลุ้นงวดวันที่ 17 มกราคม 67 ยังคงอยู่ในใจของใครหลายคนสำหรับศรเพชร ศรสุพรรณศิลปินลูกทุ่งเจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ดโดยเมื่อวันที่ 8-10 มกราคม 2567 มีการจัดมหกรรมคอนเสิร์ตณสนามกีฬาวัดกลางบ้านดอนตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีรำลึกการจากไปครบ 2 ปีของศรเพชร ศรสุพรรณโดยงานคอนเสิร์ตดังกล่าวมีเหล่านักร้องลูกทุ่งหลายคนขึ้นแสดงโชว์ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี ตั๊กแตน ชลดา นักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังขึ้นแสดงบนเวทีด้วย นอกจากนี้สาวตั๊กแตนยังได้ล้วงไหจับลูกปิงปองหาเลขเด็ดงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 67 ให้แฟนคลับได้ตามกันด้วยโดยทางด้านตั๊กแตน ชลดาได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม @ตั๊กแตนชลดาระบุว่าพ่อให้เลขสาธุ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอนเสิร์ตคิดถึงหนุ่มนาเสียงเด็ดศรเพชร ศรสุพรรณโดยลูกปิงปองที่สาวตั๊กแตนหยิบขึ้นมาคือ 60